ถ้านั่งลงไปทุกคนจะไม่เห็นอะพี ไม่เห็นอาจารย์
เห็นอยู่เห็นอยู่
<laughs> เล่นตัวเองก็ได้เว้ย นะคะ
เราไม่เห็นละต่อไม่เห็นละ
อย่าไปว่าพี่สาวแฟนไอจูนนี่
60ข้อ 30 คะแนนนะคะ ความหมายนะคะ ความหมายนี่นะลูกนะ ดู แต่ละคนเห็นไหม เขามีบุคคลบอกเอาไว้อยู่
อืม
ชัยพล วีรรัตน์เนี่ยค่ะ แต่ละคนให้ความหมายอย่างไรบ้าง ข้อสอบชอบถามเลยแหละ ถ้าเป็นความหมายนี้ใครเป็นคนให้คำจำกัดความไว้ เหมือน 201 เลย <laughs> จะบอกให้นะ เพราะว่า ออกข้อสอบไม่ใช่แค่อาจารย์คนเดียวนะ อาจารย์ออกกับกรรมการนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาก็จะมีแบบนี้มาเรื่อยๆเลยค่ะ ความหมายแล้วก็จะถามว่าใครเป็นคนให้ความหมายนี้ไว้บ้างนะคะ แล้วก็ หน้าที่ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องลูก ผู้ให้บริการ ผู้รับบริการนะคะ ดูตรงนี้มา มีแน่นอนนะคะว่าหน้าที่ทำอะไร ผู้ให้บริการทำหน้าที่อะไร ผู้รับบริการทำหน้าที่อย่างไรบ้าง อย่างนี้นะคะ มีแน่นอน แล้วก็จะเป็น ก็คือเข้าสู่ลักษณะของการบริการเลยที่มี 5 ลักษณะด้วยกัน นะคะ โดยที่เขาก็อาจจะมีการยกตัวอย่างมาแล้วให้เด็กๆตอบว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ อย่างเช่นไม่สามารถจับต้องได้อย่างเงี้ยค่ะ ไอตัวที่เป็นลักษณะของการบริการที่ไม่สามารถจับต้องได้อย่างเงี้ย ต้องใช้เครื่องมือทางการตลาด 5 ตัวนี้อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็อาจจะถามก็ได้ว่า ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่เครื่องมือทางการตลาดของวิธีนี้หรือลักษณะนี้อย่างนี้นะคะ ข้อใดไม่ใช่อาจจะเยอะ เพราะมันง่ายมันยากกว่าถามว่าข้อใดใช่ลูกนะคะ กรรมการชอบถามว่าข้อใดไม่ใช่ เพราะว่ามันต้องตัดช้อยอะเด็กต้องรู้ที่ถูกมาก่อนเด็กถึงจะตอบได้นะคะ แล้วก็ฝากอันนึง ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยลูกนะคะ บางครั้งเขาไม่ได้ใช้ภาษาไทยมานะ เขาทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษด้านหลังเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านหนังสืออย่าจำแต่ตัวภาษาไทยมาเด้อ เอาตัวภาษาอังกฤษมาด้วยนะคะ ว่ามันหมายความว่าอะไรนะค อย่างจับต้องได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมุ่งเน้นไปที่สถานที่บุคคลเครื่องมือตาสินค้าเนาะที่อาจารย์อธิบายไปแล้วนะคะ แล้วก็มี ไม่สามารถแบ่งแยกการให้บริการได้เนี่ยนะเป็นยังไงทำไมถึงไม่สามารถแบ่งแยกได้ เพราะอะไรเพราะมันต้องทำไปพร้อมๆกันใช่ไหม อย่างเงี้ยนะคะมาริโอเว้ยมาริโอมา
ใครมันเล่น มาริโอวะ
พอได้ยินแล้วอยากเล่นนะไม่ได้เล่นนานอันเนี้ยค่ะมันมี 5ตัวด้วยกันนะคะบางทีใน5ตัวนี้นะเขาจะให้ตัวอย่างมาแล้วเขาก็จะถามว่ามันคือตัวไหนนะคะหรือบางทีเขาก็จะถามข้อใดถูกต้องตรงๆเลยนะคะ
เออ
ข้อใดถูกต้องข้อใดไม่ถูกต้องนะคะอันนี้จะมีเยอะมากหน่อย
อะไร
นะแล้วต่อมาลูก ตัวที่เป็นโมเดลของการบริแห่งการบริการลูกที่มันมีวงกลม3วงตรงนั้นนะคะมันสอดคล้องกันยังไงบ้างทั้ง3วงนั้นน่ะตอนนั้นอาจารย์อธิบายแล้วเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะเวลาที่เราจะทำให้องค์กรของเรามันเป็นองค์กรแห่งการบริการได้นะคะเราต้องมีการอาศัยทั้ง3วงนั้นอันนี้ก็เปิดผ่านๆมาเลยเพราะว่าเทคนิคการให้บริการที่ดีนี่มันเป็นเบสิกทั่วไปค่ะอาจารย์ว่าเขาไม่น่าเอามาออกอะมาถึงไอ้นี่เลยลูก Service Mix Service Mix ที่มีตั้งแต่ก่อนระหว่างแล้วก็หลังการให้บริการเนี่ยค่ะอันนี้น่าจะมีแน่นอน นะคะมี Service Mix นะ อ่ะแล้วก็ข้ามไปบทที่2เลยนะคะบทที่2ที่เป็นการบริการลูกค้าหรือ Customer Service การให้บริการลูกค้า
ไปหาทรายได้ป่าวะที่บ้าน หาเจ๊ก
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะคะ
200
หมาซ้ายว่ามาหาหมา
มาทราย จะไปหาทรายพวกเนี้ยเดี๋ยวจะไปหาซาซ่า
อ่ะ บทที่2ใช่ไหมวิธีการในการให้บริการนะลูกที่เป็นแบบให้บริการโดยคนหรือให้บริการด้วย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นสไลด์ต่อมาที่พูดถึงลักษณะการติดต่อของลูกค้าที่มาใช้บริการทั้งหลาย ตั้งแต่อย่างที่บอกเนาะให้จำมาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ High contact medium contact low contact นะคะเป็นยังไง ต่อมาค่ะเปิดมาอีกหน้าหนึ่งสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแห่งการบริการอันนี้มีแน่นอนเลยค่ะสามเหลี่ยมแต่ละด้านที่มีตั้งแต่ strategy staff แล้วก็ตัว system นะคะไล่ไป ทำไมถึงต้องมีสามเหลี่ยม ถ้าไม่มีจะเกิดอะไรขึ้นแต่ละด้านเนี่ยตั้งแต่ที่เป็น strategy เนี่ยนะคะมีกลยุทธ์แบบไหนชื่อเป็นภาษาอังกฤษต้องจำให้ได้นะcustomer driven operation based result oriented นะคะเนี่ยค่ะ customer friendly easy access พวกนี้ลูกนะคะดูมาเลยออกแน่นอนนะคะต่อมาก็เป็นพวกการตลาดภายใน นะคะการตลาดภายใน ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีวิเคราะห์หรอกส่วนใหญ่มันจะจำอะค่ะถามตรงๆเลยอะค่ะว่าคืออะไรอย่างบางทีมีข้อความมาให้อ่านอย่าง สามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมลูก สามเหลี่ยมของการบริการเนี่ย strategy เนี่ยมีทั้ง 3 ตัวเนี่ยมี customer driven มี operation based แล้วก็ result oriented ใช่ไหมเขาก็จะมีข้อความมาให้ลูกอ่าน และให้ลูกตอบว่ามันคือ customer driven ไหม หรือว่ามันคือ operation based อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นตัวเลือกมาแบบนั้น ง่ายๆ ง่าย
โอ้โหเราหิวข้าว
นะคะ ต่อมาการตลาดภายในใช่ไหม การตลาดภายในนะคะเขาเน้นที่อะไร อันนี้ต้องแยกให้ได้นะ การตลาดภายนอกเน้นลูกค้า การตลาดภายในเน้นคนในองค์กร ถูกไหมคะ เพราะว่าเราต้องใช้พนักงานในการให้บริการเป็นหลัก เพราะฉะนั้นตรงนี้ดู หน้าไหนดี สไลด์ที่พูดถึงความสำคัญของการตลาดภายในเนี่ยลูก วัตถุประสงค์ต่างๆนะคะ ซึ่งวันนั้นจะก็พูดเยอะเหมือนกันนะ ขั้นตอนต่างๆ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ พนักงานทำยังไง ต้องมีการคัดเลือกและฝึกอบรมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ลากมาจนถึง การดำเนินงานตลาดภายในมีตั้งแต่การจัดการทรัพยากรมนุษย์ใช่ไหม การสนับสนุนของฝ่ายบริหารเนี่ย สื่อสารองค์กร การพัฒนาขีดความสามารถ ทุกอย่างนะคะ เด็กๆต้องอ่านทุกอย่างอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเวลาอ่านหนังสือต้องอ่านทุกหน้าให้มันรู้เรื่องทั้งหมดนะลูก แล้วค่อยมาเน้นในจุดที่อาจารย์บอกว่าตรงนี้ออกนะ ดูนะ มันมีมาแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บางครั้งการแนะแนวข้อสอบให้คือ ไม่สามารถบอกข้อสอบได้ตรงๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็กะเกณฑ์ให้ได้ว่าตรงนี้มันน่าจะมีแน่นอนเท่านั้นเองค่ะ นอกนั้นอาจารย์ไม่สามารถที่จะบอกได้เกินกว่านั้นแล้วนะคะ บทที่2ก็คือ
ไปแรงด้วย
จบที่ แนวทางการพัฒนาขีดความสามารถในการให้
ไปทะเบียน
อะไร
บริการนะคะ
ไปทะเบียนเมื่อกี้
ทีนี้ต่อมาบทที่3กลยุทธ์หลักในบทนี้แหละจะเยอะหน่อยลูก เพราะว่ามันมีถึง 7P ด้วยกันนะคะ 7P นี้เนี่ยมีให้วิเคราะห์แน่นอน อันนี้จะมีวิเคราะห์เลยค่ะ ก็คือยกตัวอย่างมาเลยค่ะ ยกตัวอย่างมาปุ๊บให้ตอบเลยว่าตัวนี้เป็น product เป็น place เป็น price หรือเป็น people นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องแยกให้ได้ แต่โดยชื่อของมันก็จะแตกต่างอยู่แล้วถูกไหม ถ้าเป็นเรื่อง place ก็คือจะพูดถึงเรื่องของสถานที่ที่นอกเหนือจากจะออกแบบตกแต่งให้มันดูแบบว่าดึงดูดลูกค้าแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องแบบเป็นสถานที่ที่สะดวกสบายกระจายตัวกันอยู่ตามสถานที่สำคัญสำคัญที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นตัว product นะคะ ตัว product ผลิตภัณฑ์ของบริการเน้นการบริการในด้านใด
Product price
กลยุทธ์ตรงไหนเน้นไปที่ใครแบบนี้นะคะเขาก็จะมีข้อความมาให้เลือก
Your price promotion people
แน่นอนอันเนี้ย
focus
กรรมการชอบออกแบบว่ามีข้อความมาให้อ่านแล้ววิเคราะห์ว่ามันเป็น place price production หรือpromotion หรือว่าอะไรนะคะซึ่งในบทนี้อาจจะไม่ได้ถามตรงๆนะลูกแต่จะเน้นวิเคราะห์นิดนึงสำหรับบทที่3นะคะเพราะนั้นก็เลยจะต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงนะคะอย่างในหัวข้อราคาอย่างเงี้ยค่ะราคาในหัวข้อ price หรือราคาเนี่ยเราจะมีอธิบายถึงความหมายเลยถูกไหมหรือความสำคัญของราคาหรือวัตถุประสงค์ต่างๆอย่างวัตถุประสงค์นะคะเขาก็น่าจะต้องมีถาม ข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการกำหนดราคาหรือข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการกำหนดราคาต่างๆนะคะอย่างในวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะมันจะมีอธิบายบอกเลยว่า เราจะกำหนดราคาแบบนี้ต่ำหรือสูงเพื่ออะไรเห็นไหมลูกเพื่อความอยู่รอดเพื่อการสร้างภาพลักษณ์หรือเพื่อการสร้างยอดขายอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะ ถามเลยว่าถ้าเรากำหนดราคาแบบนี้ทำไปเพื่ออะไรกขคงจตอบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเอาเนื้อในมันมาตั้งเป็นคำถามนะคะแล้วก็ให้เราเลือกหัวข้อมันว่าตรงกับอะไรนะคะ อย่างในปัจจัยลูกปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจด้านราคาอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้มีหลายข้อเลยตรงนี้ยังไงก็ต้องมีข้อสอบแน่นอนอย่างเช่นข้อที่2อย่างเงี้ยลูกต้นทุนเนี่ยอาจารย์เจอเขาออกบ่อยมาก3ตัวเนี้ยผสมปนเปกันไปเลยค่ะนะคะ ต้นทุนแต่ละอย่างอาจจะให้ตอบว่า ต้นทุนนี้คือต้นทุนแบบไหนคงที่หรือผันแปรนะคะก็คือจะเน้นวิเคราะห์ นะคะกลยุทธ์ของการตั้งราคาตรงนี้ดูมาหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีการตั้งราคาตามการแข่งขันแล้วมีตัวย่อยมีข้อย่อยอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็มีตั้งราคาตามการออกเพลง
เจอแล้วเว้ย หัวต่อยแล้ว แม่งขาดกลาง หนังสือกูเอง
นะคะ
เหี้ยเหมือนมดกัดไข่สัตว์ สัตว์ไข่หวาน ลองยืมไข่กูไหม พี่เจโปพี่เจโป ว่าไงน้องเด็ก ขอเลียไข่หน่อย
Place ลูก place
พี่ขอดูไข่น้องเด็กหน่อย
การจัดจำหน่ายนะคะ
เล่นตรงนู้นปะ
place บางปีก็ออก place บางปีก็ไม่ออก
รองเท้ามึงที่ซื้อใหม่แล้วนะ
ไม่รู้จะแนวยังไง
เดี๋ยว
ระบบเปิด
ก็
ระบายอากาศ
ดูไปผ่านๆแล้วกันถ้าจะดูก็คือดูช่องทางนะคะทางตรงเห็นไหมลูกมี
เดี๋ยวกาวตาช้างแปะก็ได้แล้ว ยังไม่ได้แปะเลยนะ
direct sale มี agent
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรองเท้าบัลเล่ต์นะไอ้เหี้ย
มีแบบแฟรนไช ส์นะคะมีการแบบว่าผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะคะแล้วก็ ถ้าจะมีออกอีกอันนึงก็คือโปรโมชั่นค่ะ อันนี้ออกบ่อย โปรโมชั่นนะคะ ตั้งแต่ความสำคัญเลยลูก to inform to อะไรเนี่ย educate นะคะ แล้วก็การติดต่อโดยใช้คนกับไม่ใช้คนเห็นไหมคะ personal selling telemarketing แตกต่างยังไงนะคะ อันเนี้ยออกมาเป็นแบบตัวเลือกเป็น choice ภาษาอังกฤษอะเอาภาษาอังกฤษข้างหลังของมันนะคะ เอามาออกนะคะ ใช้บุคคลและไม่ใช้บุคคลไล่ไปนะ อย่างแบบที่ไม่ใช้บุคคลเนี่ยค่ะ เขาใช้วิธีไหน ใช้การโฆษณา ใช้การให้การประชาสัมพันธ์ หรือส่งเสริมการขายอย่างเงี้ย ส่งเสริมการขายส่งไปที่ใคร ตัวลูกค้าหรอ หรือว่าเน้นไปที่คนขายหรือคนกลางนะคะ พวกนี้ บทที่3ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน P อีกตัวหนึ่งค่ะคือ P process นะคะ P process P people ก็ไม่ค่อยออกลูกมันนิดเดียวเองนะคะ P process P process อันนี้ก็คือขั้นตอนต่างๆ แล้วก็อีกอันนึงคือ P สุดท้ายเลยค่ะ physical evidence เนี่ย3สไลด์สุดท้ายเนี่ยเด็กๆดูมาด้วยเลยดอกจันไว้เลยนะคะ ที่บอกว่าให้ดูให้ดูนี่คือดอกจันเลยนะ แล้วก็อ่านโดยคร่าวๆเนี่ยทั้งหน้าทุกหน้าเนี่ยรอบสองรอบแล้วก็มาเน้นตรงที่บอกว่าให้ดูให้ดูนะคะ อย่างบทบาทของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเนี่ยทำหน้าที่อะไร เป็นแพ็กเกจเป็น facilitator นะคะ หรืออะไร อันนี้คือต้องเจอแน่นอน ถ้าในบทที่3นี้นะคะ เน้นวิเคราะห์เยอะลูก อย่าง product price place promotion people process แล้วก็ physical evidence 7 ตัวนี้นะคะ เขาอะชอบยกตัวอย่างลูก เอาข่าว หรือเอาบทความหรือเอาอะไร
อย่าไปซนมานี่
ในปัจจุบันนะ
อย่าซน
มาแปะเป็นข้อความ
หน้าจอมันเป็นใครเนี่ยตอนนี้
ให้เราอ่าน
ฮะ
ยาย่า
และให้เราวิเคราะห์ว่ามันเป็น
เออ
ด้านไหน เป็น P ตัวไหน อย่างเงี้ยค่ะ เป็นส่วนผสมทางการตลาดตัวใดนะคะ เป็น place เป็น product หรือว่าเป็น promotion นะคะ ซึ่งบางทีเราอ่านแล้วเราก็ต้องไกด์ get ให้ได้อะอย่างถ้าสมมติว่าถ้าจะตอบว่าเป็น product ก็ต้องเป็น product ที่เกี่ยวกับการบริการ อย่างเช่นเราอาจจะยกตัวอย่างสายการบินนึง มีการให้บริการตึ๊ดๆมีการอธิบายการให้บริการพวกนี้ค่ะนี่คือเป็น product แน่นอนเพราะว่าคือ product ของการให้บริการ แต่ถ้าสมมติเขาบอกว่าบริษัทนี้มีการเปิดสาขาใหม่ไปตั้งสถานที่อะไรต่างๆ ไว้ตามที่ต่างๆ เพื่อขยายการขนส่งหรือขยายไปเข้าไปพวกนี้คือเป็น place แน่นอนนะคะเด็กๆก็ต้อง วิเคราะห์ให้เป็น นะคะหรือถ้าเกี่ยวกับราคาอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับราคาเด็กๆก็ต้องแยกให้ได้ว่า P ตัวนั้นเป็น price หรือ P ตัวนั้นเป็นโปรโมชั่นนะลูกเพราะว่าโปรโมชั่นส่วนใหญ่ก็จะพ่วงมาด้วยเรื่องของราคาด้วย นะคะอันนี้ guideline ให้นิดนึง ทีนี้บริการเสริมเนาะ บริการเสริมมี8ตัว นะคะบริการเสริมมี8ตัวเพราะฉะนั้น8ตัวนี้เขาเอามาออกข้อสอบแน่นอนค่ะเอามาวิเคราะห์เอามาถามตรงๆเลยก็มีค่ะว่าข้อใดเป็นการรับคำสั่งซื้ออย่างเงี้ยค่ะหรือข้อใดเป็นบริการเสริมประเภทของการดูแลลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีข้อความมาให้อ่านเช่นกันนะคะ ใน4บทนี้นะคะบทที่3ออกเยอะสุดเลยบอกเลยค่ะบทที่3ออกเยอะแล้วก็วิเคราะห์เยอะนะคะเป็นช้อยส์หมดเลย60ข้อนะคะอย่างบทนี้ที่เราไอ้บทที่4ที่เราเรียนกันวันนี้ มีประมาณน่าจะไม่ถึง10ข้อนะคะสำหรับบทที่4แต่ก็คือจะวิเคราะห์ถ้าจะมีก็คือวิเคราะห์เลยว่าอันไหนเป็นการดูแลลูกค้าอันไหนเป็นการรักษาความปลอดภัยพวกนี้นะคะอ่ะ ประมาณนี้60ข้อเก็บ30คะแนนนะคะแล้วก็งานกลุ่มนะลูกอันนี้ชี้แจงให้ฟังนิดนึงงานกลุ่มที่อาจารย์บอกว่าให้อยู่กลุ่มละเท่าไหร่นะจำไม่ได้กี่คนก็ได้ทำคนเดียวก็ได้ถูกไหมคะให้ทำอะไรให้เลือกบริษัทค่ะเลือกบริษัทที่เป็นผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ขนส่งคลังหรืออะไรก็ได้ที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์ลูกนะคะเลือกมา1บริษัทนะ ให้มาแจ้งก่อน ว่าจะเอาบริษัทไหน นะคะอาจารย์ให้ซ้ำกันได้1บริษัทซ้ำกันได้2กลุ่ม มาริโอ ซ้ำได้2กลุ่มลูก DHL ได้2กลุ่ม FedEx ได้2กลุ่มนะคะหรือ TPL ได้2กลุ่ม USEN ได้2กลุ่มหรือ Line Man อะไรเงี้ยหรือว่าเป็น Lalamove Kerry แล้วแต่เด็กเลยนะคะเอาเป็นบริษัทที่ให้บริการด้านการขนส่ง หรือเป็นการให้บริการลูกค้านะคะและทำอะไรต่อให้เด็กๆวิเคราะห์ 7P ของเขา นะคะว่าเขา มีรูปแบบการให้บริการแบบ 7P แบบไหนลองวิเคราะห์สำรวจทางการตลาดมาให้ดูหน่อยนะคะแล้วก็ข้อมูลที่จะให้หาเพิ่มเติมก็คือกลยุทธ์การบริการหลักและกลยุทธ์การบริการเสริมของเขา นะคะ ให้เด็กทำเป็นรูปเล่มรายงานนะคะด้วย1อย่างแล้วก็ทำเป็นโปสเตอร์ด้วย1อย่างนะอันนี้เดี๋ยวอันนี้บอกข้อมูลก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์ที่เราเจอกัน อีกทีหนึ่งก็คือ 19 ตุลาเลยใช่ไหม ถ้าตาม plan นะคะ 19 ตุลาเราจะมาเรียนเจอกันกับบทที่ 5 เดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวอย่างโปสเตอร์มาให้ดูนะคะ แล้วก็จะชี้แจงเรื่องรูปเล่มรายงานอีกทีหนึ่ง แต่หัวข้อหลักๆก็คือจะมีวิเคราะห์ 7P นะคะ กลยุทธ์การบริการหลัก บริการเสริม วิเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์ SWOT ด้วยนะคะ 3 อย่าง หน้าวันที่ 28 กันยาเราหยุดนะลูก หยุดเตรียมอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะต้องสอบก่อน term break ก็คือวันที่ 5 ตุลานะคะ ตึก 3 ห้อง 101B ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะคะ สอบรวมกันกับอีก 1 sec อาจารย์เปิดห้องใหญ่นั่งสอบเลย ไม่ถึง ฉันก็เปิดของห้องไปเท่านั้นแหละ พวกแกอย่างตอนวิภาจะทำสัก 20 นาทีออกอย่างเงี้ย นั่นแหละ เก่งไง เก่ง <laughs> ฝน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 อ่ะปลายตามองตึ๊ดตึ๊ดแบบเสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ ง่ายง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเจอกันนู่นเลยค่ะ ไม่ใช่ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเจอกันอีกที 19 ตุลาไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้นคือเรียนนะ แต่เราจริงๆเราเจอกันอีกทีคือ 5 ตุลาใช่ไหม เพื่อมาสอบนะคะ เด็กๆห้ามขาดสอบนะ ใครยังไม่ได้ study plan มารับหน้าห้องนะคะ จะได้รู้ว่าอาทิตย์ไหนเราทำอะไรบ้างนะ เดี๋ยวอาจารย์เช็คชื่อให้
Hold up, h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 old up. Hey, for my we saw, we don't.